ท่านอาจารย์พระมหาอุเทนปัญญาปริทัตได้โพสต์ ข้อความที่น่าสนใจ โดยได้กล่าวถึงบทความของท่าน พุทธทาส ท่านว่าอย่างไร อยู่ทำประโยชน์ไม่ได้อยู่เอาประโยชน์ อยากทำไม่อยากได้ นี่แหละอยู่ในความคิดเป็นทัศนคติของฉันเลย ตระหนักอยู่เสมอว่าเรามาปรากฏตนในโลกใบนี้เพียงชั่วลมหายใจของโลก พระจันทร์พระอาทิตย์ แค่อึดเดียวเท่านั้น เราคือเศษเสี้ยวธุลีแห่งของจักรวาล อย่าคิดว่า ฉันคือคนสำคัญของโลกและจักรวาล แท้ที่จริงเธอและฉันมิใช่คนสำคัญของโลกและจักรวาลเลย การประนามตนสำคัญตนว่าขาดฉันเขาจะอยู่กันอย่างไร เขาจะทำกันอย่างไรต่อไป ขาดฉันและเธอจะรู้สึกคือตัวอัตตามานะ เป็นความผิดพลาดทางความคิดอย่างแรง แม้เธอจะมีชื่อเสียงขนาดไหน เพียงชั่วพริบตาเดียวก็หายไปแล้ว เหมือนรอยขีดบนพื้นน้ำ น้ำค้างบนยอดหญ้า อย่าคิดว่า ยืนนานใครเล่าจะยกยอปอปั้นตัวเธอให้ลอยไปลอยมาได้ตลอด สรรเสริญได้ไม่นาน ประเดี๋ยวก็นินทาแล้ว การทำอะไรก็ตาม หากวางใจไว้ ที่ความเด่นดังมีชื่อเสียง ถือว่าวางใจไว้ไม่ถูก นั่นคือการ ทำด้วย อำนาจกิเลส ทำแบบถูกกิเลสตัณหาย้อมใจ อยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากดี อยากเด่น อยากดัง เมื่อไม่ได้สมความปรารถนาก็เป็นทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจ แต่ถ้าวางใจไว้ว่า เราผู้หนึ่งที่ได้ทำประโยชน์ แม้ไม่มากเพียงเล็กน้อย แต่ช่วยสืบสานพระศาสนาไปได้สักช่วงหนึ่ง อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ไม่มีอะไรที่จะเที่ยงทนและแท้ได้ตลอดดอก แม้แต่พระศาสนานี้ที่ถือเป็นศาสนาเลิศของเทวดาและมนุษย์ก็ ถึงกาลอวสานสิ้นสุดในวันหนึ่ง เสื่อมสลายหายไป การได้ทำประโยชน์ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่สุดแล้ว ส่วนสุขทุกข์ฉัน มองเป็นเรื่องปกติธรรมดา มันสลับขั้วกันได้เสมอ นี่คือ การโพสต์ซึ่งไม่ได้แสดงทัศน คติอะไรมากมาย ก็เป็นเนื้อหาสาระที่ท่านได้นำของท่าน พุทธทาส เอามาตีแผ่ ซึ่งบนรูปนี้ ท่านก็บอกไว้อยู่ว่าอยู่โดยไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเราดีเด่นดังอะไรเลย เพียงแต่รู้สึกว่าเราเป็นผู้มีประโยชน์ที่สุดคนหนึ่ง นั่นแหละถูกต้องและเป็นสุขที่แท้ พุทธทาสภิกขุ เครดิต พระมหาอุเทนปัญญาปริทัต